นี่ครับ อยู่บ้านนอกครับ บ่มีเงินซื้อยา ซื้อสารเคมีครับ ใช้แบบนี้ครับนี่ แช่น้ำไว้ครับ เตรียมการ มื้อแลงรู้ผล ยาเส้น ยาสูนครับ แล้วก็มีส่วนผสมอีกครับผม เจอกันแน่ พวกที่เป็นชาวเกาะนะครับ ยาเส้นพริกป่นครับ แช่น้ำไว้ครับผม ดูครับ โหดร้ายขนาดเลยครับคุณ พู้นล่ะ ครับ เต็มเลยครับ เต็มลูกเลยครับผม ครับ ใส่เคมีพ่นก็เป็นแค่นั้นแหละครับ เย็นนี้เจอกันแล้วครับผม นู่นครับ ต้นบักถั่ว นู่นครับ เพียบเลยครับ มาลงกินบักถั่วข่อยบ่ครับ เจอกันแน่ครับ ดูเย็นนี้แหล้วครับผม เราปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีนะครับผม ลงกินใบเบิดเลยครับ ใบผักครับผม มื้อแลงนี่เจอกันครับผม พู้นนะ ผักปลูกไว้ให้กินนะครับ เบี้ยลงบงลงครับ กาดครับ ปลูกไว้ถ้าดองครับผม เบิ่งเนี่ย บงลงครับผม กินจนเบิดแล้วครับใบ ได้เจอกันแท้พุ้นนะ แลงนี้ครับ ดูครับ ดู ใบเบิดเลยครับ กินคักแน่ให้ กินเก่ง คนปลูกยังบ่ทันได้กินเลย นะครับ อย่างหลายครับ บง เห็นตัวเลยครับนี่ มีเป็นตัวเลย ใบเบิดเลยครับ เบิดเลยครับ บงลง เยอะมากเลยครับ เพลี้ยครับ เดี๋ยวเจอ กำลังเตรียมการไว้ครับ นู่นครับ กินยอดหมดเลยครับ เจอแน่ครับ เย็นนี้เจอกันแน่ มักดอกแคขนาดเลยครับ แมงอีหยังนี่ เขาเอิ้นแมงอีหยัง แคดอ พุ้นล่ะ เอายาอิหยังฆ่า มันมาซอยกินเพลี้ยบ่ครับ เก็บไว้บ่ ให้มันซอยกินเพลี้ยบ่ ขิวขนาดเลย คล้ายๆ กลิ่นแมงดา จับไปคั่ว ดีบ่ คล้ายๆ กลิ่นแมงดาครับนี่ ขิวขนาดเลย แมงแคงขิวบ่ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อยู่ต้นแคนี่ครับ จ่งไว้ทำพันธุ์ดีบ่นี่